เจ้า ทุกคนมีปัญหาว่า เวลากุ้นเข็มคู่เนี่ย กุ้นกลมไม่ได้ มันจะคอยแตกเนาะ
ใช่
อันนี้เราจะมาสอนวิธีการกุ้นเข็มคู่ LU นะคะ คือเวลากุ้นเนี่ยซองเราก็ต้องตั้งแล้วเนาะ มาดูวิธีการใส่ซองกันเนาะ เวลาใส่ซองเราตัดผ้าให้เป็นแนวปากฉลามก่อน
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ยกตีนผีทับ หางนี่ต้องใส่ให้เรียบร้อยนะมันจะได้ถ้าผ้าบางอ่ะ
ถ้าเป็นผ้าบางครับ
มันจะไม่ได้ไม่บิด
ใช่
ทีนี้ เวลาเย็บเราก็ต้องดันให้เต็มปากซองอย่างเงี้ยมันจะออกมาสวย
ใส่ให้เต็มอย่างเงี้ยครับ
เนี่ย ปัญหาจากเข็มคู่ กุ้นไม่ได้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงละ เราแก้ปัญหาให้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาปรึกษาได้
แล้วถ้าเป็นงานหนังงานอะไรมันจะสวยครับถ้าเกิดเรากุ้นปาก
ใช่ ออกมาเห็นไหมเรียบร้อย
กระเป๋าอย่างแบบนี้
สวยงาม ใช้ได้เข็มคู่
ไม่รู้
ถ้าจะให้สวยกว่านี้ใช้เข็มใบพายก็ได้หรือเข็มไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้เนาะ
อันนี้เราทำให้ดูเฉยๆ
เนี่ยทำให้ดู
เพราะว่างานหนังจริงๆอ่ะผ้าห่อต้องหนากว่านี้นิดนึงครับ นี่เราห่อทั้งหนาทั้งบางได้ให้ดูเฉย
มีผ้าผืนเดียวเราทำเป็นตัวยู เวลาตีโค้งอ่ะให้มือบิดไปด้วย
ใช่
ไม่ใช่ว่าตีโค้งแล้วดึงให้มันตึงมือเราต้องคอยโค้งไปด้วยแล้วชิ้นงานก็ต้องให้เต็มปากด้วย
ตามงานนะครับ ใช่ครับ
นะ สวยงาม คุณไม่ใช่เรื่องยาก เวลาใส่ซองป๊อบเวลาเราเข้าอ่ะ ให้กินเข้าไปลึกๆนะคะให้มันเต็มปาก
เต็มปากบอกอ่ะ
เต็มปากบล็อกแล้วมันจะออกมาได้สวยลองทำดู ยังไม่ต้องกลัวเลย เย็บกลมยังไงก็ได้ ปัญหาที่คนเจอเยอะๆเนาะ
ส่วนมากจะ
จากเข็มคู่ทำไม่ได้ตีโค้งไม่ได้กลมไม่ได้
ปัญหา
เนี่ยเราใส่ซองแล้วเราแต่งเรียบร้อยละ เห็นไหมออกมาสวยเลย
จะออกมาเสมอสีเข็ม
มันจะเท่ากันหมดเลย เสร็จแล้วนะคะ การเย็บ กุ้นด้วยเข็มคู่ LU ตีนตะกุย ปัญหาที่ลูกค้าบอกว่า โอ๊ยงานเย็บกลมๆเนี่ยทำไมมันยากจัง แล้วไม่สวย หนึ่งคือต้องทำแต่งซองทำซองให้เข้ากับงานสองต้องตัดผ้าแนวเฉลียงนะคะ ถ้าตัดผ้าแนวตรงนี่จะกุ้นโค้งไม่ได้เลยนะคะ เนาะมีอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วโทรมาสอบถามด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้อะไรก็โทรมาถามได้ ไม่ได้คิดตังค์ <laughs> ติดตาม YouTube เราไปเรื่อยๆเนาะจะมีงานให้เรื่อยๆ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ